กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะสามยก ห้ายก ดูได้ ไม่ว่าจะเจ็ดสีหรือ one ลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะวันนี้ก็มาวัดสายตานะศึกมวยไทยพลังใหม่นะประจำวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะเวทีมวยราชดำเนินนะก็ถ่ายทอดสดนะในช่วงแรกเนี่ย ช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับเวลา หกโมงถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยตั้งแต่สองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับสมาชิกนะก็ประมาณนี้นะครับชอบอยู่สี่คู่หลักๆเลยนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านเจ้า เพชรโนนสังเกียรติธงยศเจอกับสราวุธลูกกรมหลวงนะส่วนคู่ที่สองเนี่ยเพชรเรนูเกียรติธงยศเจอกับทางด้าน ศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะส่วนคู่ที่สามเนี่ยขุนพลเอิร์ธสอสมหมายเจอกับตำนานมวยไทยนะส่วนคู่ที่สี่ก็ ขุนศึกน้อยเจอกับทางด้านเจ้าซื่อสัตย์มานพยินมานพยิมนะครับนะมานพมวยไทยยิมแล้วก็ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเนี่ยชกเป็นคู่เอก เป็นคู่เอกนะในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับสมาชิกก็ ก่อนไปรับชมรับฟังคู่มวยนะการวิเคราะห์มวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับแต่ว่าถ้าใครนะยังไม่มีกลุ่มนะครับเข้ามาฟังมวยฟังวิเคราะห์มวยให้ทีเด็ดมวยนะครับแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ได้เลยนะครับสมาชิกนะแอดเข้ามาได้เลยนะครับย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับคุณจะได้รับชมรับฟังมวยหูเนี่ยเพียงแค่คุณนอนอยู่บ้านเนี่ยคุณรู้เลยนะครับว่าบรรยากาศในสนามเป็นยังไงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คุณจะรู้ก่อนใครว่าแดงหรือน้ำเงินจะชนะนะครับเพราะว่า มวยหูของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หน้าตู้หรืออะไรนะครับอยู่ในสนามโดยตรงเลยนะครับสมาชิกนะก็ประมาณนี้นะครับนะฝากไว้ด้วยนะ แอท เอส เอ็ม แปดแปดแปด ย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับก็ มารับชมรับฟังการวิเคราะห์มวยกันเลยนะคู่แรกอ่ะ เพชรโนนสังเจอกับ ทางด้านสราวุธลูกกรมหลวงนะ เพชรโนนสังเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนอายุสิบเจ็ดปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะเป็นมวยฝีมือนะซ้อมที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนมน้ำหนักปล่อยๆนะ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับก็ครั้งล่าสุดเนี่ยชนะน็อกสองแผ่นดินไลซิ่งมวยไทยมานะครับทางด้านเจ้า เพชรโนนสังเกียรติธงยศนะส่วนสราวุธลูกกรมหลวงเนี่ยนะครั้งล่าสุดเนี่ยนะชนะน็อกยกหนึ่งคมเพชรเล็ก บูมการเกษตรมานะครับนะก็มีประวัติมาให้พอสังเกตนะแต่ว่า เรื่องประวัติไม่ต้องสนใจนะครับแต่ว่าถ้าใครเคย รับชมการชกของเขาแล้วนะผมบอกเลยว่าเดือดสุดๆนะทางด้านสราวุธลูกกรมหลวงเนี่ยใช้ได้นะโหแล้ววันนี้เจอกับเพชรโนนสังเกียรติธงยศด้วยผมไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีเลยนะสมาชิกคู่นี้นะแต่ยังชอบความเป็นหมัดเป็นมวยก็ชอบเพชรโนนสังแล้วกันนะคู่นี้ซื้อความเป็นมวยทางด้านเพชรโนนสังนะผมมองว่าความเป็นมวยยังดีฝ่าสราวุธ ลูกกรมหลวงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรโนนสังเกียรติธงยศนะครับสมาชิกนะส่วนคู่ที่สองนะเพชรเรนูเกียรติธงยศเจอกับศรี วิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับเพชรเรนูเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมเหมือนกันนะนั่น เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบหกปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามครั้งนะก็เป็นมวยเข่ามวยบูนะซ้อมที่เกียรติธงยศนะครับหนักปล่อยๆเนี่ย ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมฝังหน้าฟันศอกเดินติดติดดีนะปลายปลายเอาอยู่แน่นอนนะครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้า ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายที่จะขึ้นชกในวันนี้ด้วยนะส่วนทางด้านเจ้า ศรีวิศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซน อายุยี่สิบเอ็ดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะเป็นมวยฝีมือนะซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์นะครับก็หนักปล่อยๆ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองกิโลกรัมนะเป็นมวยฝีมือนะครั้งล่าสุดก็แพ้คะแนนให้เพชรชาคิดอินไวสไตล์มาครับทางด้านเจ้าศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะก็ แพ้มาทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่า วันนี้ใครจะล้างมลทินให้ตัวเองก่อนนะทางด้านเพชรเรนูกับศรีวิชัยแต่ว่าถ้ามองกัน ถึงการชกแต่ละคู่เนี่ย แต่ละคนเนี่ยผมยังมองว่าศรีวิชัยยังดูดีฝ่านะผมมองว่ายังเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะทางด้านศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์เนี่ยยังเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแล้วเป็นค่อนข้างอึดถึกทนนะครับมวยตัวนี้ค่อนข้างอึดถึกทนนะก็ยังชอบศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับสมาชิกนะก็ชอบไปที่ศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้นะ ส่วน คู่ที่ สามนะเป็นทางด้านเจ้า ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายเจอกับตำนานไทย พี เค แสนชัยนะโอ้โหนะ สอสมหมายเจอกับ พี เค นะ เสียสมหมายสกุลเมตตาเจอกับเสียแขกนะครับนะ ก็ยังไม่รู้เลยนะว่ายังไงนะครับว่าทางด้านขุนพลเอิร์ธเนี่ยก็ อยู่กับเสี่ยสมหมายนะ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนอายุยี่สิบเอ็ดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่หอยหวานโพนชนานะนครราชสีมานะครับก็ เป็นมวยเข่าเปิดเกมฝังหน้าล็อกรัดตีเหนียวแน่นบูดุดันปลายแข็งแกร่งนะครั้งล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรเรนูเกียรติธงยศมานะครับก็ เสี่ยสมหมายให้การสนับสนุนอยู่นะทางด้านขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะส่วน คู่ชกของเขาคือตำนานไทย พี เค แสนชัยนะ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนอายุยี่สิบสี่ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับซ้อมที่ พี เค แสนชัยนะก็ลูกศิษย์วันฉลองนะครับนะก็ลูกศิษย์วันฉลองนะก็ เป็นมวยเข่านะเก๋าหลักเหลี่ยมดีสัตว์แข้งโต้รัดกระเด้งตีแรงนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้า เควินมาติเนสมานะครับนะก็ลูกศิษย์วันฉลองนะถ้าใครเห็นอยู่ในโลก อินเทอร์เน็ตนะก็จะเห็นเขานะครับถ้าใครติดตามวันฉลองหรืออะไรนะวันฉลองมักจะไปไหนไปด้วยกันนะครับก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของวันฉลองเลยแล้วกันนะก็มาดูกันนะว่าเจอกับขุนพลเอิร์ธเนี่ยฟอร์มสดๆเนี่ยนะ ตำนานไทยจะมายังไงนะส่วนตัวผมนะถามว่าชอบใครนะวันนี้ขอสวน หันหลังแทงสักหน่อยนะ วันนี้ผมหันหน้าแทงแล้วกันเจอกับวันฉลองสักทีนะยังชอบ ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะผมยังมองว่าขุนพลเอิร์ธเนี่ย ดูดีฝ่านะดูดีฝ่าตำนานไทยนะก็ชอบไปที่ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะถึงแม้ว่าการชกมวยฟาร์มเก่าเป็นรองอ่ะแต่ผมมองว่าฟาร์มสด ลูกหลากหลายลูกเหลี่ยมดีฝ่านะชอบไปที่ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะสมาชิกนะ เราหันหน้าเราหันหน้าแทงกันเลยนะส่วนวันฉลองก็ หันหลังแทงมาแล้วกันนะครับนะก็ตามนั้นนะสมาชิกนะส่วนคู่เอกนะ ส่วนคู่เอกก็ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมนะทางด้านขุนศึกน้อยเนี่ยเป็นนักชกจากขอนแก่นนะฉายาคือแฝดกันนวลนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนอายุสิบเก้าปีนะเป็นมวยฝีมือนะซ้อมที่บูมเด็กเซียนนะครับก็ เป็นมวยเด็กของบูมของทางด้านเซียนมวยชื่อดังก็คือบูมเด็กเซียนนะครับปั้นมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะทุกวันนี้นะ มียอดมวยมีอะไรนะก็ยินดีกับบูมเด็กเซียนด้วยนะครับนะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเตะขวาต่อยขวาฉลาดมากนะมวยตัวนี้ฉลาดเลยนะครับเป็นแฝดผู้น้องนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้เพชรสมานสอสมานการเม้นมานะครับก็ ร้องไห้ก็อย่างที่เห็นนะก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยวันนี้จะมาแก้มือได้หรือไม่ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือซื่อสัตย์มานพยิมนะครับนะคู่ชกของทางด้านเจ้า ขุนศึกน้อย นะครับก็ทางด้านเจ้าซื่อสัตย์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนอายุสามสิบเอ็ดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยขวามวยบูนะซ้อมที่มานพยิมเชียงใหม่นะครับก็เป็นมวยบูนะเป็นมวยเข่าบูดุดันนะปลาย บูดุดันแข็งแรงเปิดเกมตลอดเตะต่อยแรงกล้าออกกล้าสู้นะหมัดศอกคมปลายแข็งแกร่งนะครั้งล่าสุดแพ้น็อกให้ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะส่วนตัวผมนะถามว่า ทางด้านซื่อสัตย์มานพยิมหรือว่าซื่อสัตย์แปะมีนบุรีนะของเสียแปะมีนบุรีเนี่ยนะ ผมว่ายังมองว่าเรื่องร่างกายมันยังไม่มาเท่าขุนศึกน้อยนะถามว่าชกกันได้ไม่ชกกันได้นะเพราะอาวุธอะไรเขาเก๋านะทางด้านซื่อสัตย์มามานพยิมเนี่ยแต่ ผมยังมองว่าขุนศึกน้อยสดฟา อาวงอาวุธหลากหลายฝ่านะครับนะมวยเจนใหม่นะขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเนี่ย มวยเจนใหม่นะผมมองว่าสดฝ่าหนุ่มฝ่านะชอบไปที่ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับสมาชิกนะคู่นี้นะก็ ประมาณนี้นะครับมวยรักมวยชอบประมาณนี้ถ้าชอบสวนเอ้ยถ้าชอบตามกันไปถ้าไม่ชอบสวนนะครับนะแล้วก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะแล้วก็มาดูกันว่าของคุณกับของผมใครจะแน่กว่ากันนะส่วนถ้าใครยังไม่มีกลุ่มวิเคราะห์มวยฟังมวยให้ทีเด็ดมวยนะครับก็แอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะก็อย่างที่ผมบอกนะเพียงแค่คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณรู้เลยว่า มวยหูเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะมวยหูอยู่ในสนามบรรยากาศในสนามเป็นยังไงนะแดงเข้ามุมเป็นยังไงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงกรรมการตัวบนชอบตัวไหนนะหน้าเสือแดงน้ำเงินอันไหนแข็งกว่ากันรู้หมดนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เสียสมหมายสกุลเมตตาด้วยนะครับในศึกพลังใหม่นะ กลุ่มพลังใหม่บางกะปินะบอสใหญ่แห่งบางกะปิหรือว่าสมหมายบางกะปินั่นเองนะครับสมาชิกนะขอบคุณครับ